ผู้หนักแน่นในสัจจะพูดอย่างไรทำอย่างนั้นจึงจะได้รับความสำเร็จพร้อมทั้งความศรัทธาเชื่อถือและความยกย่องสรรเสริญจากคนทุกฝ่ายการพูดและทำคือพูดจริงทำจริงจึงเป็นปัจจัยสำคัญในการส่งเสริมเกียรติคุณของบุคคลให้เด่นชัดและสร้างเสริมความดี ความเจริญให้เกิดขึ้นทั้งแก่บุคคลและส่วนรวมผมรับราชการเติบโตไปจนเป็นผู้ในการกองเป็นผู้ในการกองประเมินผลและข้อมูลในสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระาชมรรคแรกๆก็องค์ท่านก็ให้ทําหน้าที่จดบันทึกพ,พระราชมรรคแล้วก็เอาพระราชมรรท,ที่จดบันทึกไว้เนี่ยประมวลเป็นเล่มถวายพระองค์ท่าน ตรวจสอบแล้วว่าใช่เราก็เอาเรื่องนี้มาทําแผนมาเขียนแผนร่วมกับหน่วยงานที่ท่านรับสั่งด้วยเราไปบรรยายเอาหลักเศรษฐกิจของพที่อยู่หัวนี่แหละท่านเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงเร่าให้กเกษตรกรฟังเนี่ยว่าพงษ์ท่านคิดอย่างนี้ท่านทาให้ดูแลอย่างนี้คนก็ไม่ทําตามอาจจะเป็นเพราะว่ามิตีคิดอย่างง่ายๆเพิ่งตัวเองได้อย่างนี้มันไปยากคนก็ไม่เคยเชื่อคือผมเห็นพระองค์ท่านนี่ต้องลงไปเหน็ดเหนื่อยไปทําด้วยพระองค์เองปลูกป่าลูกข้าว,าวไปเกี่ยวข้าวด้วยพระองค์ท่านเอง ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นเกษตรกรนะ่ะพ่อแม่เราเนี่ยทำไร่ไถนาไหมถ้าเราาเป็นเกษตรกรอย่างนี้ชาวบ้านจะเชื่อมากขึ้นความรู้ที่บงท่านทำไว้ให้ดูเนี่ยมีพอแล้วขาดค้นเอาจริงในสนามก็เลยต้องมาทําคิดว่าจะทําทุกอย่างที่ได้ฟังมาได้จดบันทึกมาค่อยๆทําไปทีละนิดทีละนิดเนี่ยไปเหมือนเต่านี่แหละครับแต่ไม่หยุด